ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง และนี่ก็คือรีวิว คู่สืบ คู่แสบ
I got a plan. It might get us both killed, but if it works, it'll be a totally boss story. Cool?
No. No, it's not cool.
Cool.
No, I said it's not cool.
หนังเรื่องนี้เควินฮาร์ตก็รับบทเป็นคาลวินจอยเนอร์นะคะ คนนี้ตอนสมัยที่เขายังเรียนมัธยมอยู่ เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมาก popular มากนะคะ ทั้งด้านกีฬา ทั้งด้านกิจกรรมต่างๆ แต่พอเขาโตขึ้นมาเนี่ย เขาค่อนข้างผิดหวังกับเส้นทางชีวิตของเขานะคะ เพราะเขาเป็นนักบัญชี แต่ว่าวันหนึ่งเขาก็ได้รับการติดต่อมาจากบ๊อบสโตนแสดงโดยดเวนจอห์นสันหรือว่า The Rock ซึ่งเป็นเพื่อนของเขานะคะในสมัยมัธยม ซึ่งเคยอ้วนแล้วก็โดนแต่คนรังแกแต่พอโตขึ้นจากเด็กอ้วนที่ถูกเพื่อนๆแกล้งโตมาเนี่ยกลายเป็นหนุ่มกล้ามใหญ่เจ้าหน้าที่ CIA และบ๊อบสโตนเองก็ขอให้คาลวินให้ความช่วยเหลือในด้านการบัญชีนะคะเพื่อทำการสืบสวนในเคสที่บ๊อบสโตนทำอยู่นะคะแล้วเรื่องวุ่นๆหลายๆอย่างก็เกิดขึ้น โดยรวมนะคะหนังเรื่องนี้ถือว่าตลกแล้วก็ดีกว่าที่คาดไว้ เพราะส่วนตัวเองไม่ใช่แฟนหนัง comedy ของเควินฮาร์ตนะคะหนังที่เคยดูของเขามาก็เป็นพวก Ride Along พวก Get Hard ซึ่งไม่ชอบเลยนะมาพูดถึงข้อดีของหนังกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะคิดว่าหนังมันสนุกแล้วก็ตลกตรงที่ในหนังเรื่องนี้เองดเวนจอห์นสันนะคะเขาก็มาเล่นเป็นคนโก๊ะๆในร่างใหญ่ๆนะคะมันก็จะมีมุกออกมาเรื่อยๆให้เราเห็น และส่วนเควินฮาร์ตเองนะคะซึ่งปกติจะเป็นตัว comedy ในเรื่องเนี่ยเขาก็กลายเป็นตัวรับนะคะคอยรับมุกต่างๆจากดเวนจอห์นสันซึ่งคิดว่า2คนนี้นะคะเข้ากันได้ดีนะดูแล้วก็นึกถึงเป็นหนังพวก buddy cop ในสมัยยุค 90 นะคะ ส่วนตัวคิดว่าในบรรดาหนังคู่หูที่เควินฮาร์ตเล่นมากับไอซ์คิวบ์หรือว่าวิลเฟเรลคิดว่าเรื่องนี้ดเวนจอห์นสันกับเควินฮาร์ตเนี่ยรับส่งมุกอะไรกันได้ดีแล้วก็เข้ากันได้มากที่สุดเท่าที่เขาเคยเล่นมานะคะคิดว่าจุดนี้นะคะทำให้หนังเนี่ยมันบันเทิงมากขึ้น และจุดสุดท้ายที่ชอบของหนังเรื่องนี้นะคะก็คือนักแสดง cameo ทั้งหลายที่มาในหนังเรื่องนี้นะก็มีหลายคนอยู่พอสมควรนะคะใน trailer เองเนี่ยไม่ได้เห็นนักแสดงเหล่านี้นะพอไปดูเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเข้ากับบทบาทอะไรต่างๆที่เขามา cameo นะก็ตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่ชอบนะคะ พูดถึงข้อดีแล้วนะคะก็มาพูดถึงข้อด้อยของหนังกันบ้างในตัวบทเองคิดว่าค่อนข้างจะคาดเดาง่ายอยู่สักนิดนึงเดินตามแบบสูตรสำเร็จมากไปหน่อยนะคะแต่ว่าถึงแม้จะเดินตามแบบสูตรสำเร็จนะก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ตลกนะเพราะว่าที่ไปดูเนี่ยก็ขำกันทั้งโรงนะคะรู้สึกว่ามันตลกแต่ว่ามันคาดเดาง่ายไปหน่อยจุดที่2นะคะที่คิดว่าด้อยไปสักนิดนึงก็คือเรื่องฉากแอคชั่นหนังเรื่องนี้เป็นหนัง comedy แอคชั่นนะคะแต่คิดว่าแอคชั่นมันเบาไปนิดนึงฉากเด่นๆเราก็ได้เห็นมาแล้วจาก trailer ส่วนตัวนะคะคิดว่าแอคชั่นน้อยไปหน่อย สรุปนะคะหนังเรื่องนี้ก็ยังได้รับความบันเทิงความตลกนะคะจากมุกของเควินฮาร์ตหรือว่าดเวนจอห์นสันเองถึงแม้ว่าหนังเองจะไม่ได้ซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรขนาดนั้นแต่หนังเรื่องนี้ก็ดูเพลินไปตลอดทั้งเรื่องนะคะส่วนตัวที่ไปดูนะคะก็ไม่ได้เสียดายตังอะไรแต่คิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเหมาะสมกับการที่จะดูหนังร่วมกับครอบครัวนะคะเช่ามาดูอะไรกันในวันหยุดมากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ลองฟังข้อดีข้อด้อยแล้วก็ไปพิจารณากันเอานะคะว่าจะดูหนังเรื่องนี้หรือไม่ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือรีวิวหนังเรื่องคู่สืบคู่แสบ ยังไงดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่อง ทางช่องของเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกวันพฤหัส ยังไงก็สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง แล้วเจอกันค่ะ